หาปลาครับสูบปลานะครับเนี่ย โอ้ หาปลาครับมาหาปลาสูบปลาเลย พี่น้องสูบปลาครับ ตอนนี้เราจะมาสูบปลาครับ โอ้เป็นไง ยามกลางคืนครับบรรยากาศ บรรยากาศสดชื่น มาสูบปลาครับเนี่ย นี่บ่อสูบครับอย่างดีเลยครับ รู้ไหมครับพานพานครับพานนี่ พานปลาของแท้ เอาปลานะไม่ได้เอาหอยเด้อปลาเด้อ หอย ไม่ได้กิน ครับ ทุ่งนาครับ ยามดึกๆครับโอ้โหทุ่งนาบรรยากาศดูบรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ยามเย็นๆครับแคมปิ้งแคมปิ้งนะครับเนี่ยแคมปิ้งทุ่งนาครับ อืม บรรยากาศสวยกลางทุ่งนาครับ นี่เรามาจับปลานะครับ เรามาจับสูบบ่อปลาครับบ่อปลาธรรมชาติ สวยๆ หาหาหาดูยากครับ เดี๋ยวเลยครับ นี่สูบปลาพื้นบ้านเลยครับสูบปลาแบบพื้นบ้านเลยนะครับเนี่ยพื้นบ้าน แก้ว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  ดูปลาครับพี่น้องโอ้โหเป็นไง น้ำเริ่มจะแห้งแล้ว ดูดูดูบรรยากาศบรรยากาศแบบบ้านๆลูกทุ่ง นี่ครับ พระจันทร์ สว่างสว่าง มาดูนะครับสูบน้ำหนึ่ง ดูพรุ่งนี้เช้านะครับ น่าจะแห้ง น่าจะได้กินปลา สดสดปลาสดสด บรรยากาศทุ่งนาบ้านเราครับ สวยๆ นี่นี่นี่มาดูมาดูครับ สูบกับบ้านๆเรานะครับ รถไถ ใส่กระท่อสูบครับเนี่ย ดูนะครับ จะมีปลาเด็ดไหมปลาเด็ดๆปลาเด็ดๆ
โดนกัดในน้ำหรือโดนกัดทั้งบน เอาไว้เอาไว้
อ้ายปลากัด
ไหนตะเข้มใหญ่ขนาดไหนโถ
ไหวไหมไหวไหม
ทั้ง โอ้เฮ้ย จับถูกปลานะหนึ่ง โอ้ย อืม ไปจับปลาช่อนตะเข้มมาแย่เลย
บอกหนึ่งโชว์เร็ว
เนี่ยโชว์หลุดมือ
ตัวใหญ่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 
บอกหนึ่งยกโชว์
ใหญ่ใหญ่อย่ารุดนะตัวใหญ่จริง
ฮึบ ฮึบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง ไม่ต้องไปไหนนะปลา
เฮ้ยมันจะออกกระป๋อง
เดี๋ยวต้องทำไม่ได้
นั่นน่ะ โชว์ไปไหนเอ่ย
เลยไหม เอาเอาที่ตั้งมา
รหัสอะรหัสผ่านแล้วเนี่ย อ้าว รหัสผ่าน น้องชาย รายชื่อ นอนหนูใช่ไหม
อุ้ยวายกันจัง
ยอมเป็นสักตัวเหรอ ถ่ายเป็นที่ระทึก
เร็ว ที่พุ่งเหลา
พุงเหลา
อ่าเป็นไงครับได้อีกแล้วครับ
เสียงเหมือนใหญ่ โอ้เสียงเหมือนใหญ่เลยอ่ะ
ช่อนช่อน ปลาช่อนครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
น้องคุณ
อ่าจ้า